ดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องยายงึ้งเด้อพี่น้อง บาดนี้ อันนี้อาหารแลงพี่น้อง อุ้ย
ลงก่อน ลงก่อน ลงก่อน
มีแต่ของบ่มีเลือด แต่อร่อยนะจ๊ะ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มาเด้อลูกสาวเอ้ย กินข้าวนำแม่เด้อ
จุ๊บกัน จุ๊บกัน จุ๊บกันก่อน
แม่จะบอกเรื่องลูกค่ะ
บายบาย บายบาย จุ๊บกัน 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 บายบาย บายบาย บายบาย
เออ เพื่อน
เออ นั่นยา กินแล้ว
โอ้ย ม่อนแต่เพลงนะ จะเปิดบ่พึกบ่พึกอยู่หลาย เพลงลิขสิทธิ์แต่แม่พังค่อยๆ นี่แหละเอิ้นขอเอ้ย ตายแหละ เร่งขึ้น เร่งขึ้น
ปิดสิ
ทำอี จัดการ จะจัดการบ่พักดอก สบายดีเด้อพี่น้อง
บอกตารางว่า
ปิดเพลง ไม่ใช่ใจคลิป เออ
กินข้าวเด้อ บ่กินบ่
เออ จักหน่อยเขา
หมู่มามันเมื่อยแล้ว
ยัง
นะ
แม่เขาบ่มักจักแกงบ่
อ้ำอยู่น่ะ มากินแข็ง
มันของแนว
หนักมาก
หน้าแม่น่ะบ่
หน้าจอเออน่ะ
เออ หมูข้างหน้าบ่
เขาในตู้เย็นไปเอาออกมาอีกเด้อ มันเป็นน้ำโค้กไหม เป็นน้ำกินไหม เอาไป อีแม่กับป้าจะบอกออกเมื่อคืนนี่
ว่าสิว่าควันบักแหล่ค่ะ มึงที่แหล่ไปใช่เนี่ย
อาบน้ำเฮาเออเนี่ยบ่ปากเลย
เจอมาถั่วผู้ล่างนะเด้อ
ต้องมาเกินเห็นอยู่ตลาดตาจิ้งตาสวดค่ะ ตาอยู่ตะโบก พอกินกระปุ่นปรากฏตื้มเหมือนจะป่นไปกิน
มาดิพี่น้อง ว้าย ไปนั่งตัวหนึ่ง มือซื้อไหม
เขาชื่อกุ้งกลางอ่ะ กุ้งอันนี้อยากแง้หัวเนาะ
อืม
ในว่ามันมีแก้มดำ
อยากแง้ บออันหัวลายมันน้อย
แต่ตัวไหนนะ
เต้นแบบดึนๆ
บเต้นและตายก่อน
ถอลงในเจียวขึ้นลูก
มันไม่ซับแล้ว เวลาก็พูดสดๆมากิน มันครบปาก งามไหม
เช้ามันย่างอยู่แต่ว่ากดที่รอ
อืม
เมื่อเท่านี้
เบิดจังอืม
โคจิโร่
ครัวชำนี้
นั่งแต่เจ้าหน่อยเห็นได้จะแบ่งให้
อย่าได้น่ะอิ่มก่อน
ที เมื่อชีเมียนปน
อีพอได้อีพอมันกินทำไม
เมื่อชีเมียนปนมาเจ้า
เฮาคิดว่าย่างไว้เฮากับฟาดตัวละคำเลย
โอ้
อิ่มนะ
ไอ้แหละให้มากอยู่ว่ามืดนะ
คนงานเบิดทางแล้วลอยโต
คำบอกสายนี่สิมันฟาดตัวละคำได้สี่หา เถื่อนี่มันหมูบไดกินน้ำเลยได้เลย
มันช่วยอิ่มไง
อิ่มแล้วมาช่วยกินมาข้างกินกะปิอ่ะหมู
มันช่วยยันอ้วนบอก
เอาหันไปส่งให้เข้ามืออื่นนี่ ไปซื้อปิ้งตับหมูมากินนี่ก็แซ่บดีว่ะ อร่อยดี ที่แหละเอ้ย ที่แหละ และ
ลงคอยไปจือได้เหรอแม่
กินข้าว มึงจะบ่ว่างบ่ว่างนี่แหละมึงจะเจอถวยเป่าบ่ว่างนี่ดอก
อย่าเลือกแต่แจว
ข้ามว่าบ่ว่างคือขออ้างของคนบ่อยากกิน ฉะนั้นกูกินเบิด
มึงห้ามบอกว่าพักอีกเลยขึ้นมา ดู ผักข้าวทอง
อ่ะเขาซ้ำห้าวไปจ้างนะ
บ่ไม่ได้ถือ ไม่ใช่พี่อยู่ข้างพี่
เอาอิ่มเลย เอาไปกระยานอ้วนคือการกำซุย
มากินครับ
เออบ่
อืม
มันเยอะแต่อีแม่คนเดียวบ่
เอากินเขาก็บอกว่าส่งชื่อเอาแล้วเขาก็บอกให้น้ำ
เอาดิ
เลิกแล้วฮะ
มันจะได้
เมื่อแล้วก็ไปซื้อน้ำกินนั่น
อืม
จะเบิ่งดูนะ เดี๋ยวมันคือกระเพาะมันเนาะ ผ่าเลย
มันจะเอาลงอยู่
มาส่งมาค่ะเบิ่ง
ตัวมันมา หาลูกมัน
กินข้าวพี่น้องป้องกาย ม่อนเด้อเพลงเด้อ พี่ถ่ายคลิปอยู่นะน้อง
ดังเลย เปิดแต่ประจักษ์เนาะ น้ำเย็นนะ
นี่มันเป็นก็
หาเขาเอ้ย
กินมันเป็นก็ ของเย็นครับ นี่ก็กิน
จะย่ายเงื่อนผู้เดียวพี่น้องเลยบัดนี้
เอ้า ช่วย
ม่อนให้กูแหน่ยังว่าเพลงนะ
หาน้ำเย็นกิน บ่มีน้ำเย็น
จากกาแฟไปใส่เบิด
น้ำก็เบิด
ตุกหนึ่ง อีพ่อเอาไป
นี่แม่น โอ้ย มึงประณามมึงกูฉลาดอ่ะ
เจ้าไผแหละ ห้องอีพ่อบอกให้เอา เอาให้อีพ่อมื้อเว้นนี่
เอาพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าจ้า สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง